which is Solista, and we are searching uh, for a long time. Then we found out someone who can carry our hero brand, uh, who is a competent and modern and effortlessly charming. That was Ling Ling. Then we finally found out someone ก็คื a คุณจอมเนี่ยค่ะเขาต้องการที่จะเขากำลังตามหาคนที่จะท้อนถึงตัวจอของเฮราการเป็นคอนเทมเพอรี่โซลูตี้คนที่มีเสน่ห์มั่นใจนะคะแล้วก็จะท้อนเห็นให้ผู้หญิงหลายๆคนอยากจะเป็นแบบนั้นแล้วเขาก็ตามหานานมากจนกระทั่งมาเจอคุณหลิกริกแะบอันี่ตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะอย่างนี้วันนี้ได้ไปร่วมงานติดตัวแล้วก็มีความสุขเลยว่าได้เห็นความจริงเป็าร์ด่ะ How do you feel seeing l i t t l person so beautiful ซาบิตา I, I never seen this beautiful woman face to face first time so um, I'm so happy now สวยมากค่ะไม่เคยเจอใครที่สวยแบบนี้มาก่อนสิ่งไม่เงินบ้างสิ่งไม่เงบ้างเราได้รับเลือกเป็น a m b a s s a น o r ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นแบรนด์แอมบ a สเ a อร์ของเทราคะ ซึ่งเปิดตัวกับเฮ่าแบล็กคูชันค่ะคืออย่างที่เห็นว่าเฮ่าเป็นแบรนด์ที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าชั้นนําในเกาหลีซึ่งหลิงส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะใช้กับใช้ผลิตของเฮ่าแล้วพอยิ่งได้ทางานกับเฮ่าเราก็ยิ่งรู้คอนเซ็ปต์ของเขาซึ่งหลิงรู้สึกดีใจมากที่ตรงกับของหลิงเลยก็คือผู้หญิงที่ทันสมัยกล้าที่จะแสดงออกในความสวยในแบบที่ตัวเองเป็น ใช่ผ่านเฮราใช่ก็ขอฝาก Black Cushion ด้วยอะไรนะพี่หนุ่มครับ Cushion ตัวนี้เหมาะกับผิวประเภทไหนบ้าง? Do you think this cushion is <laughs> suitable <laughs> for Thai people? Sure, sure. This is uh, the representative product. It's the best product in Hera, mm -hmm. in the Hera brand, mm -hmm. and it's a 24-hour long-lasting and then cover very perfectly for the woman. and then they can show the uh, very elegant face so I think it is perfect for Thai people too. Cushion for ค e r ยร a และ Cushion f o r r e x i o n นะคะเหมาะกับผิวคนไทยมากๆเพราะว่าเขาได้ทำการคนคิดคนแล้วว่าเป็น24ชั่วโมงเลยค่ะติดทนอยู่นานนะคะแล้วก็เป็นคุณเด็ดพัน Cushion ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้เลยค่ะคิดแน่นอนว่าต้องเหมาะสมกับคนไทยค่ะอันนี้คืสูตแนวเซ็ตเผาฟันน้ำลูสมัยแต่โซ ก็รู้สึกว่ามันเหมาะ,ม,ม,าะมันเหมาะกับผู้หญิงสมัยนี้มากเลยค่ะความงามที่ทันสมัยแล้วก็ความงามที่ไม่มีขอบอูกซึ่งคืออย่างหลิงเองหลิงก็เป็นคนที่แบบชอบทำนู่นทำนี่ตอนเช้าก็ต้องออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะ ในร้านทตานี้รูปแบบไหนเราก็สามารถมั่นใจได้เพียงแค่เรามีแบรคูชั่นเพิ่มความมั่นใจของตัวเองซึ่งคูชั่นตอนนี้ก็คือเพิ่มความมั่นใจในแบบนี้คือว่ามันติดทน24ชั่วโมงแล้วเขาให้ฟินิชลุคที่เป็นซอฟต์สกินที่เป็นซอฟต์สติลสกินนะคะใช่ติดทน24ชั่วโมงปกปิดได้ดีมากแล้วก็ เขาเรียกว่าแมท <c oughs> ก็คือเหมาะกับผิวคนไทยใช่แมทแต่ว่าไม่แห้งเหมาะกับผิวคนไทยที่จริงมีวิธีเรียบร้อมีกี่เฉดมัแค่เฉดมันมีหลายเฉดเลยซึ่งคือ,ค,อ,ค,อคือถ้าเป็นผิวหลีกหลีกใช้เอ่อซีเอ,อ็นอะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับผิวคนไทยอย่างว่าต้องใช้ต้องแบบเออผิวแทนผิวแทนเนี่ยเขามีหรอมีมีต่อ <c oughs> <c oughs> ซึ่ <laughs> งตอนนี้เขามีฟารอัฟตโตที่พลากอนถ้า <Hey. S 2> อยากรู้ว่าตัวเองใช้อลองผืนเบอร์อะไร uh. ก็สามารถมาลองได้ <Hey. S 2> อยากพลากอนอสุดท้ายแล้วให้ท่านผู้ชร i หารค่ะเหตุการณ์ในอนาคตจะเป็นอย่งไรบ้างการแข่งางนี้าง think a e o Uh, increase our brand awareness and then all Thai people make all Thai people use our hera brand and then make them more beautiful. So uh, with the Ling I'm so confident that we can grow more and then uh, we can increase our brand awareness. <coughs> กับคุณพี่เซิร์ตั้งรับสร้างวงการัาอี่เสิร์ฟวิดีโอ